อ้าย อ้าย อ้ายเฮ็ดหยังจ้า
กำลังเอามันครับ
หือ
เอามันครับ
เอามัน
มาไสครับเนี่ย
โอ้ มาจากทางโคกพุ้นล่ะจ้ะ ได้ยินว่าเอามันก็เลยลงมาซั่นดอก
เอาบ่ล่ะครับ
อุ้ย เอาเว้ย อุ้ย หาบอก
มันไหมครับ มันเลยครับ
อันนี้เป็นมันอีหยังจ้ะ มัน
อันนี้ยอดมันครับ โอ้ อันนี้เป็นมันสายพันธุ์ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ มันญี่ปุ่น มันหวาน อ๋อ มันหวาน
ครับ
ไว้สำหรับกินหัวบ่จ้ะ หรือจั่งใด
แม่นครับ แม่น เดี๋ยวเอาไว้กินหัวครับ ไปเผาไปนึ่งก็ได้ครับ
เห็นใบมันแตกต่างกันนี่ มันเป็นจั่งใดจ้ะ
อ๋อ มันมีหลายสายพันธุ์ครับ
โอ้ มีหลายสายพันธุ์
อยู่สวนนี่ปลูกอยู่เจ็ดสายพันธุ์ครับ
โอ้ เจ็ดสายพันธุ์ จำได้อยู่บ่จ้าว่าสายพันธุ์ใดเนี่ย
จำได้อยู่ครับ
อ๋อ ม่วงๆ นี่สายพันธุ์หยังจ้ะ
อันนี้ไวท์ซากุระครับ
ไวท์ซากุระ
ใบมันนี่สีม่วง ใบสีม่วงเนี่ย แต่ว่าหัวมันเนี่ยครับ สิเป็นสีขาวๆ
อ๋อ อัน เราที่รกหญ้าอยู่นี่จ้ะ
รกหญ้าอยู่นี่ก็เป็นสายน้ำผึ้งอินโดครับ
อ๋อ สายน้ำผึ้งอินโด เอา บ่แม่นส้มติจ้ะ สายน้ำผึ้งไหม
ไอ้มันก็เขียวๆ หวานๆ นะครับ โอ้ย บ่แม่น
<laughs>
มันเป็นมัน
โอ้
มันชื่อมัน ชื่อสายพันธุ์มันสายน้ำผึ้งอินโด
อันเห็ดนี่ปลูกไว้บ่จ้ะ หรือจั่งใด
เห็ดนี่ก็ปลูกครับ ก็สิเก็บไปกินมื้อแลงนะ โอ้ยเนาะ มันเป็นเห็ดขี้ควายครับ เห็ดขี้ควาย เอาขี้ควายมาใส่
โอ้
เอามาใส่สารเคมี หญ้าเฮาก็รก
รกเองเลย แต่ว่าหญ้าทรงหลายเนาะ
หญ้าหลายครับ มันบ่ได้ฉีด
<laughs> ทรงอารมณ์เสีย ฝนมันตก
ครับ ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำผึ้ง อันนี้ ชุดนี้นี่ประมาณ 40 มื้อครับ เป็นชิวสวีทกับเบนิฮารุกะ
เป็นตาเอิ้นยากให้ ยามซื้อแม่นจ้ะ สิว่าจั่งใด
เจ้าสิเอามันเหลืองหรือมันส้มหรือมันม่วงล่ะครับ
โอ้
จั่งซั่นก็ได้ครับ
แต่ว่าเขียนว่ามันญี่ปุ่นจั่งซี้บ่
แม่นครับ มันญี่ปุ่น เอาสีม่วงหรือเอาสีเหลืองหรือเอาสีส้ม
ใกล้ได้กินหัวไปจ้านี่ อายุเท่าใดแล้วเนี่ย มันซุมนี่
ชุดนี้อีกประมาณ 40 มื้อครับ
อันนี้ 40 มื้อ
ครับ ล็อตแรก
นั่นแหละ
ล็อตแรกครับ อันนี้ล็อตที่สองนี่ ชุดนี้นี่ประมาณ 3 สัปดาห์ครับ
3 สัปดาห์
3 สัปดาห์ก็สิสมบูรณ์แหน่จักหน่อยกว่าล็อตแรกนะครับ เพราะว่าเฮาปรุงดิน เฮาปรุงดินได้ดีกว่า
ปรุงแบบใดนะจ๊ะ
เอา
ผงชูรส
ขี้ควายครับ ใส่ขี้ไก่จั่งซี้ครับ
โอ้ ใส่ผงชูรส น้ำปลา
แหม ใส่ปลาแดกนำ บ่แม่น บ่แม่นตำบักหุ่งครับ เม็ดหลาย
เล่นอยู่สองคนกับหัวอยู่สองคน
อันนี้ลองปลูกเบิ้งซื่อหรอครับ ลองปลูกเบิ้ง
อ๋อ ลองกันบ่จ้ะเนี่ย
เทื่อแรกครับ เทื่อแรก เทื่อแรกลองเบิ้ง
ครั้งแรกเลย
มันก็สิเป็นหัว ก็สิเป็นขี้เหล้าแน่ล่ะ เพราะว่าคนปลูกก็เมาดูจังซี่นะครับ
<laughs> เมาแดดเนาะ
แม่น เมาแดดครับ เมาแดด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เฮาบ่แตะต้องหรอกครับ
เออ
เป็นคนดีครับ คนดี เข้าพรรษานี่ครับ
เออ พอเว้าเรื่องอื่นซะจ้ะ
งดมาเลยครับ เข้าพรรษานี่ ครับ งดมื้อเดียวแหละครับ มื้อตามื้อเข้าแล้ว อันนี้ก็ลองเบิ่งครับเนี่ย ตัวนี้สิเป็น ส่วนนั้นก็สิเป็นม่วงโอกินาวา ส้มโอกินาวา ตัวเนี่ยครับ สายพันธุ์เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าหวานหอมนุ่ม ตัวนี้เขา มันชื่อว่าอันโนอิเมะ
อันโนอิเมะ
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 โอ้ย
อิหยังก่อ
อันโนอิเมะ
อันโน
อันโนอิเมะ
อันโนอิเมะ
เออ ส้มโอกินาวา เนี่ย ส้มโอกินาวา ม่วงโอกินาวา
โอเค โอเค
ชิวสวีท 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 เบนนิฮารุกะ ครับ